บริษัท U Click จำกัดสวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ หลอดสปอตไลท์ Hi-Tek สามสิบ วัตต์นะครับ ให้แสงสีขาว หกพันห้าร้อย เค มุมกระจายแสงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกห้า นะครับ แบตเตอรี่ชาร์จ หกถึงแปด ชั่วโมงเต็ม ใช้งานต่อเนื่องถึง สิบสอง ชั่วโมง มาพร้อมรีโมทไร้สายนะครับผม อุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรบ้าง นี่นะครับ หลังจากแกะกล่องออกมาก็จะบรรจุด้วยกล่องโฟมนะครับ อีกชั้นหนึ่งกันกระแทกนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ วางก่อน คู่มือ การทำงานนะครับ แล้วก็จะมี นี่เลยนะครับ ชุดสปอตไลท์นะครับในชุดสปอตไลท์ก็จะมี packing มาให้อีกทีนะครับ เป็นถุง แล้วก็ ชุด รีโมทประแจนะครับ แล้วก็ถ่านสองก้อน นะครับผม พร้อม ชุดติดตั้ง เป็นน็อตนะครับ พุก พุกเหล็กสี่ตัวนะครับผม แล้วก็มีน็อตให้อีกตัวหนึ่ง ครับ นี่ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาดสเปคบอกไว้ว่าเป็นแผงโพลีคริสตัลไลน์นะครับ ขนาด สี่ วัตต์ ใช้แรงดันอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ การทำงาน จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ short circuit อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก แอมป์นะครับผม สายยาวทั้งหมด สี่ เมตรนะครับ อ่า ขนาดของแผงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองคูณสองร้อยห้าสิบห้าคูณสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ อ่า แผงสีฟ้าจ๋าเลยนะครับผม ส่วนตัวหลอดนะครับ Hi-Tek Solar สามสิบ วัตต์นะครับ ไอ พี หกห้า ด้านหลังก็จะสกรีนบอกว่านะครับ เป็น Solar Floodlight นะครับ สีเทา นะครับ ขนาด สามสิบ วัตต์ Daylight นะครับผม ไอ พี หกห้า นะครับ กันน้ำ โอเค รีโมทนะครับ เป็นรีโมทสีดำ สกรีนไฮเทคนะครับ อ่า ควบคุมการทำงานได้ ทั้งทำงาน สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนะครับ ปรับแสงสว่างได้ ลดแสงสว่างได้นะครับ สั่งทำงาน auto ได้ด้วยนะครับ มีถ่านมาให้สองก้อน แล้วก็ประแจ L ตัวหนึ่งนะครับ พุกนะครับ คู่มือการทำงานนะครับ โอเค ขอบคุณครับ